ประสบการณ์เข้าค่ายกับเรื่องแปลกๆ วันนี้เตยจะมาเล่าประสบการณ์เข้าค่ายของตัวเองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยทุกอย่างที่เตยจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่จริงทุกเรื่องแล้วก็ไม่มีการแต่งนะ
ซึ่ง เรื่อง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านเรื่องมีอยู่ว่าโรงเรียนของเตยเนี่ยได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายเป็นการเข้าค่ายที่ต่างจังหวัดที่เตยรู้ว่าเราได้เข้าค่ายต่างจังหวัดเนี่ยโคตรดีใจเลยระยะเวลาเดินทางนะคะก็คือ
มา และ ตอน ซึ่ง
สอง ชั่วโมงเต็มรถที่เตยใช้เดินทางนะก็คือเป็นรถบัสเลยตัวเตยเองเนี่ยก็ได้นั่งหน้าสุดเลยนะก็แบบเออเห็นวิวทิวทัศน์แบบเยอะมากอะแต่พอเตยได้นั่งรถแล้วนะก็คือรู้สึกว่าได้เดินทางแป๊บเดียวจริงๆก่อนที่เตยเนี่ยจะถึงสถานที่เข้าค่ายก็ได้เจอน้ำตกหนึ่งค่ะซึ่งสวยมากว่าจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะว่ามีเจ้าแม่มีให้กราบไหว้บูชาพอเราไปถึงสถานที่แล้วนะเตยก็ได้เจอกับครูฝึกฝึกก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าเออเราควรทำยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างจากนั้นเตยกับอีกทุกๆคนนะคะ
ซึ่ง แล้ว แล้ว เตย แล้วเหมือน อ่ะ ครู จาก
ก็เดินเข้าไปในป่าได้เลยตอนแรกเตยก็แบบเอ๊ะเดินเข้าไปในป่าจริงๆเหรอเดินเข้าไปทำไมอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เดินนะคะค่อนข้างที่จะนานมากแบบนานตะโกนจริงๆนานมากๆแล้วเตยเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วก็แบกของหนักมากๆกว่าจะเดินไปถึงก็คือแบบเกือบขีดพอไปถึงเนี่ยก็ได้ตกลงกันว่ากองไหนจะได้นอนห้องไหนกันบ้างวิธีการแบ่งก็คือกองละสองห้องและห้องสุดท้ายนะคะ
แล้ว
ก็คือมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติมากให้กองของเตยหรือว่ากองสามเนี่ยได้นอนกันทั้งกองเลยห้องของเตยเนี่ยเป็นห้องเดียวที่ติดกับวัดประมาณว่าแบบถ้ามองไปด้านหลังก็รู้เลยว่ามีวัดอะไรเงี้ยแถมเขามีสะพานให้เดินไปตรงวัดด้วยนะแบบโอ้
ทำให้ ซึ่ง แถบ
my god เตยเนี่ยได้พักสองวันหนึ่งคืนคืนแรกเนี่ยทุกคนก็ได้เจอดีกันหมดทั้งเสียงทั้งอะไรก็คือเจอเหมือนกันหมดตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าจะเจอเหมือนกันหมดขนาดนี้เลยหรอเอาเป็นว่าถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยวจะมาต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเลือกห้องเสร็จแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยวจะมาต่อนะ
ซึ่ง และ เลย อ๋อ ขึ้น